กะเพรากุ้งเด้อพี่น้องใส่หมูสับ อือหือ น่ากินไหม Crevettes sauté au haricots verts plats et la porc haché ว้าว Allez, viens manger avec moi mes amis ว้าวมาเด้อพี่น้องไปะเดี๋ยวจะพากินพาชิมพาอร่อยด้วยกันนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้าผัดกะเพราเด้อผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้งอุ้ยยังหิวเลย เออ porc haché et crevettes sautées au basilic thaï fort très très fort. Viens manger avec moi. Wow, j'ai trop faim mes amis. อืมกินแล้ว อืม อืม Les œufs plats, tu vas mettre avec sauce de Maggi ไข่ดาวใส่ซอส แม็กกี้ อืม สักคำไหมคะมา คำโอะโอะไปเลย อืม ผักลวก อืม หิวจังเลย สุดๆ Très bon. Chou vert, très amer, mais c'est très bon. อืม อืม แค่นี้ก่อนนะ กินต่อให้อิ่มก่อน บ๊ายบาย เอาวะ